เรื่องเล่า ชีวิตที่ต้องดิ้นรน หากขึ้นชื่อว่า คนต่างจังหวัดแล้ว ก็คงมีความหมายที่ใครหลายคน ได้พลัดจากถิ่นฐานตัวเอง หรือย้ายถิ่นฐานไปสู่การสร้างฐานะทางครอบครัว ทิ้งบ้าน ห่างครอบครัว มาสู่ที่ใหม่ หลายคนรอนแรมมาคนเดียว บางคนมาเป็นคู่ หรือครอบครัว แต่ทั้งนี้หรือทั้งนั้น ไม่มีใครตอบได้ว่า จะโชคดี หรือประสบความสำเร็จ ตามที่มุ่งหมายปรารถนา ที่มาหางานทำในเมืองหลวง ณ ที่นี้ก็คือ กรุงเทพมหานคร หรือแหล่งงานอุตสาหกรรมต่างๆ ทั่วประเทศไทย มาทำงานรับจ้าง เป็นนายตัวเอง มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ชีวิตนี้ไม่เป็นผลดังที่หวังไว้ บ้างก็ตกงาน บ้างก็ล่มจม บ้างก็ไม่ได้เงินค่าแรง สารพัดปัญหา บางคนโดนดูถูก กลั่นแกล้ง ซ้ำเติม ใส่ร้ายป้ายสี จากคนผิดให้กลายเป็นคนถูก ใช้แรงงานที่แสนเหน็ดเหนื่อย ก็เพื่อแลกกับเงินที่ต้องนำมาเลี้ยงปากท้อง และส่งให้ทางบ้าน กับสิ่งที่ต้องแบกรับภาระ ความกดดัน ความทุกข์ที่เกิดในใจ ล้วนแต่ต้องเก็บไว้เพียงผู้เดียว จนบางครั้ง แทบไม่มีแรงเผชิญกับโชคชะตา หรือบางครั้ง ล้มแล้ว ล้มอีก แทบตั้งตัวไม่ได้ แต่ก็ไม่พ้นรอนแรมมาพักกายที่บ้าน ได้พบเจอครอบครัว ลูกเมีย พ่อแม่ ญาติพี่น้อง และเพื่อนๆ ที่ยังคอยให้กำลังใจเราอยู่ เริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่สาย ที่จะสู้กันต่อไป โชคชะตา หรือจะสู้ความมานะ และความขยันหมั่นเพียร ที่จะทำให้เรามีความแข็งแกร่งขึ้น และนำมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตตนเอง ดังคำที่ว่า สู้กับโชคชะตา หรือจะสู้ความพยายามของตนเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับฟังเรื่องราวในครั้งต่อไป สวัสดีครับ